ข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะท่านผู้ชมคะก็กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันนั่นนะคะเราก็จะไปพูดคุยกันละค่ะกับทางอาจารย์แก้วสรร อธิโพธินะคะแกนนำกลุ่มเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณและนะคะก็เป็นอดีตคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือว่าคตสนะคะถึงประเด็นการออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ค่ะตอนนี้สายของอาจารย์แก้วสรรนั้นพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์แก้วสรรคะ
สวัสดีครับคุณบุรดมท่านผู้ฟังเชิญครับผม
ค่ะอาจารย์พอจะเปิดเผยได้ไหมคะถึงจุดประสงค์ในการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้นะคะ
คือ คือหนึ่งพวกผมเข้าไปทำงานคสชเนี่ย ไม่เป็นเรื่องเราต้องการจะให้กฎหมายเป็นกฎหมาย ตอนหลังรัฐประหารเนี่ยมันมีคดีค้าง อยู่ในส่วนราชการในสตงในธนาคารชาติใน ดีไซน์เยอะแยะ
ค่ะ
ปมช.เขาก็ให้เราเข้าไปดำเนินคดี ให้เป็นโดยใช้กฎหมายปกติ แล้วก็ให้ศาลตัดสินเราก็ทำจนสำเร็จแล้วก็ศาลก็ตัดสินคดีก็ค้างอยู่หลายจุดก็แล้วไป แต่ทีนี้ ขณะเดียวกันเราก็มองเห็นว่าคุณ คุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
พยายามกลับเข้ามาเพื่อจะเป้าหมายสุดท้ายของท่านก็คือ ท่านต้องคืนสู่อำนาจให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นท่านจะต้องนิรโทษความผิดต่างๆที่ค้างคาอยู่ให้ได้ ในตรงนี้ผมว่ามันชัดเจนจนจนไม่มีใครเถียงได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่านี่คือความพยายามของท่าน
อืม
ตอนประมาณสองปีสามปีที่ผ่านมาที่บ้านเมืองป่วนก็เพราะท่านพยายามจะกลับเข้ามาแล้วก็จะพลิก ท่านพยายามจะให้มีเลือกตั้ง เพื่อที่จะเอาเสียงมวลชนและอำนาจที่จากการเลือกตั้งเนี่ยมาล้างความผิดให้ท่าน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพวกผมก็มานั่งดูแล้วเนี่ยบอกว่าโอเค
อืม
ถ้าเป็นเรื่องคืนสิทธิการเมืองให้บ้านเลขที่ต่างๆเนี่ย ในตรงนี้ก็ก็พอจะทำได้โดยการเลิก เลิกกฎหมายพรรคการเมืองซะ เพราะคนเขาไม่รู้เรื่องแล้วไปไปตัดสิทธิ์เขาเนี่ย มันไม่ถูก
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ย้อนหลังมานิรโทษให้หมดซึ่งก็รวมท่านอยู่ด้วยโอเคเรารับได้
อืม
อันที่สองเหลืองแดงที่ทะเลาะกันมาวุ่นวายเนี่ย ถ้าบัตรบัตรนี้สงบลงแล้วดำเนินคดีไปไม่เป็นประโยชน์กับนิรโทษโอเครับได้
อืม
แต่ข้อที่สามเนี่ยไอ้คดีคอร์รัปชันที่ค้างท่านอยู่เนี่ยกลุ่มเดียวเนี่ย ตรงนี้พวกผมบอกว่าถ้ายุติคดีพวกเนี้ย เรารับไม่ได้
ค่ะ
ต่อให้ท่านได้เสียงได้สสหมดสภาเนี่ย
อืม
เราก็รับไม่ได้ เพราะว่าบ้านเมืองมันต้องมีทั้ง ทั้งการเมืองและกฎหมาย เพราะเราเลยเห็นความพยายามของท่านการประกาศของท่านเนี่ยท่านเพิ่งให้สัมภาษณ์ Economist เมื่อสองสามวันเนี่ยว่าท่านจะเอาการเมืองมาคืนความยุติธรรมให้ท่าน
ค่ะ
ซึ่งก็ซึ่งก็โอเคก็มีสิทธิ์แต่เฉพาะเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเราไม่ยอม นี่คือข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองเราก็มาคุยกัน
อืม
ว่า อันที่จริงแล้วเนี่ย แผนของคุณทักษิณเนี่ย ก็คือให้ให้คุณปูเนี่ยเข้ามาเรียกร้องขึ้นมาเรียกร้องคะแนนเลือกตั้ง
ค่ะ
เราก็อ้างว่าคะแนนเลือกตั้งที่ได้คือฉันทานุมัติให้ ให้ประชามติมาฟอกท่านพ้นผิด แล้วก็ท่านจะมีประชามติ มันก็จะแก้กฎหมาย นิรโทษทุกอย่างจนคุณทักษิณกลับมาสู่อำนาจได้ เพราะนี่คือแผนระยะยาวของเขาการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียง step ที่หนึ่งของการ ใช้เสียงประชาชนใช้การเมือง มาล้มกฎหมาย
อืม
อันนี้อันนี้เป็นข้อที่เราวิเคราะห์นะฮะ
ค่ะ
ท่านท่านผู้ฟังหรือใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็โอเคแต่เราเข้าใจอย่างนี้
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ค่ะ
ผมพวกผมซึ่งทำงาน
อืม
ทางกฎหมายมาแล้วก็มีคนอีกเยอะแยะที่เขาเห็นว่าเออ ผิดก็น่าจะเป็นผิดเนี่ยเราก็ทนไม่ได้เราคิดว่าเราต้องสู้จากบัดนี้
อืม อันนี้ได้คุยกับทางคุณหมอตูนก่อนไหมคะ
ถามว่า
หรือว่าคือเป็นคนละเครือข่าย
ก็ก็บอกตรงนี้เลยก็คือ ทีแรกผมก็คิดว่าเออบ้านเมืองมันมันเป็นยังไงกันเนี่ยคดียึดทรัพย์ศาลตัดสินแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ทำไมไม่ดำเนินดำเนินคดีให้เด็ดขาดไป
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ก็ไป รับสมอ้างว่าซื้อหุ้นพี่ชายให้การต่อศาลเป็นเท็จศาลก็ตัดสินแล้วว่าไม่เชื่อ
อืม ค่ะ
ทำไมไม่มีการดำเนินคดี
อืม
ไปแจ้งคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ไปสมคบกันแจ้งธุรกรรมขายหุ้นเป็นเท็จต่อกกตกกตก็ไม่ดำเนินคดี
ค่ะ
ทีแรกผมก็นั่งนิ่งๆบอกเออ
อืม
ถ้า ถ้าเมืองไทยจะเป็นอย่างนี้ก็เอาก็ยอมไปคุณทักษิณก็โดนไปแล้วคนอื่นเป็นแค่เครื่องมือ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอคุณทักษิณท่านไม่หยุดท่านส่งคุณยิ่งลักษณ์มา
ค่ะ
เป็นเป็นร่างทรงแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าจะต้องนิรโทษให้ได้ ไอ้ตรงนี้แสดงว่า ได้มีการลงมือใช้การเมืองล้มล้างกฎหมายแล้ว
ค่ะ
ซึ่งไอ้ตรงนี้พวกผมก็เลยบอกงั้นเราก็ต้องใช้กฎหมายเข้าต่อสู้กับการเมือง
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของของการแจ้งความกล่าวโทษคุณยิ่งลักษณ์ ถามว่าแจ้งทำไม
ค่ะ อืม
ข้อแรกก็คือ ถ้า ถ้ากฎหมายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ดีไซน์หรือว่าอัยการเนี่ยเขาดำเนินการกล่าวโทษ กับคุณยิ่งลักษณ์และพรรคพวกฐานให้ความเท็จต่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ต่อให้คุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ การเสนอร่างกฎหมายของคุณเนี่ยจะกลายเป็นการเสนอร่างกฎหมายที่คุณมีส่วนได้เสีย เพื่อจะนิรโทษตัวเอง
ค่ะ
ทันที
อืม
เพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยพวกผมทำคือต้องการจะหยุด หยุดการใช้อำนาจที่ได้จากประชาชนเนี่ยไปนิรโทษให้กับตระกูลของตัวเอง
ค่ะ อืม
ถ้า ผมทำแค่นี้เท่านั้น ส่วนในทางการเมืองเนี่ยจะเป็นทำให้คนสงสารคุณยิ่งลักษณ์คะแนนเทไปหรือไม่สงสารอะไรเนี่ยพวกผมไม่สนใจ
อืม ค่ะค่ะ
นะอันนี้คือเหตุผลทั้งหมดเชิญถาม
อืม ค่ะค่ะทีนี้อาจารย์คะเครือข่ายของอาจารย์นี่ประกอบไปด้วยใครบ้างคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
คือ จริงๆเนี่ยมันเรื่องเริ่มจากว่าผม ผมเขียนบทความแล้วอาจารย์เจอมาผมไปออกทีวี
อืมค่ะ
พูดถึงเรื่องว่ามันมี คดีให้ความเท็จของคุณยิ่งลักษณ์และพวกเนี่ยคากระบวนการอยู่ยังไง
อืม ค่ะ อ่า
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นเนี่ย อนุกรรมการคนหนึ่งซึ่ง ซึ่งร่วมทำงานกับผมกับผมในคดียึดทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
อนุการคลสเนี่ย
อืม
เออชื่อตรงนี้เลยก็ได้เพื่อการยืนยัน คือพลอากาศตรีประสิทธิ์เทพรักษ์เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มาบอกผมว่าเราทำงานเหนื่อยมานะ
อืม
แล้วเราจะยอมให้เขา ใช้อำนาจจากการเมืองเนี่ยมาทำลายกฎหมายได้ยังไงแล้วต่อไปมันจะมีถูกมีผิดเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อีกหน่อยใครโดนคดีคอร์รัปชันก็ตั้งพรรคการเมืองสิ
อืม อืม
ผมก็บอกว่า แล้วพี่จะทำยังไง แกก็บอกว่าอาจารย์
อืม
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณหมอตุล
อืมค่ะ
อาจารย์ยอมอาจารย์ยอมร่วมมือไหมล่ะ
ค่ะ อืม
ผมก็บอกโอเคไปคุยดูสิ
อืม
ไปคุยจนพอรู้เรื่องกันก็ แกก็โทรบอกผมบอกเรียบร้อยแล้วผมก็เลยคุยกับคุณหมอตุลจนจนกระทั่งออกมาเป็น
ค่ะ อืม
ความเคลื่อนไหวอันนี้
ค่ะ
ตอนนี้มีแค่สองกลุ่ม
ทีนี้ ค่ะค่ะทีนี้มี
คือเรามีมีแค่สองกลุ่มคือกลุ่มเสื้อหลากสีของคุณหมอตุลและกลุ่มผมมีอยู่เจ็ดคน
อืม อืมคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอดีตคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการของคตสใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กลุ่มผมนี่ก็พวกที่ทำหนังสืออยู่ระบอบทักษิณเพื่อนผมพี่น้องผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
กลุ่มหมอตุลพวกคสสเขาไม่ยุ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะทีนี้
ก็เราเราเราก็จะทำ ทำความเคลื่อนไหวว่าโอเค
อืม
ในทางโซเชียลมีเดียว่าใครเห็นด้วยเนี่ยก็ลงลงนามกล่าวโทษมา
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เอาจะเอาไปยื่นให้กับ ดี เอส ไอ
อืม
พอพออาทิตย์สุดท้ายมิถุนาเราก็จะไปยื่นอัยการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการประท้วงไม่มีการยึดถนนไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นการใช้กฎหมายเพื่อรักษากฎหมาย
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์คะก็มีข้อครหาออกมาในทำนองที่ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยไปผูกโยงอะไรหรือเปล่ากับทางพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ไม่ผมก็ชี้แจงแล้วความเป็นมาเป็นอย่างนี้
อืม อืมอืม
ที่ที่ประสิทธิ์ที่มาร่วมกับผมเนี่ยแกเกลียดประชาธิปัตย์น่าดูเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเองก็ไม่ก็ไม่ถูกโลกเขาเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากถามไอ้ไอ้คนที่ใส่ร้ายพวกที่ใส่ร้ายผมทำเพื่อการเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม
คุณคุณเถียงมาที่ว่าคุณปูไม่ได้ไม่ได้ให้การเท็จ
อืม อืม ค่ะ
ก็พูดกันแค่นั้นที่มานั่งมองข้างหลังเนี่ยแล้วผมก็ยืนยันว่าไม่ใช่แล้วถ้าคุณจะพิสูจน์ยังไงว่าใช่ไม่ใช่
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ
นะฮะ ครับ
วันนี้คุณทักษิณเนี่ยทวิตออกมาเนี่ยนะคะ กับความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มอาจารย์และคุณหมอตุลเนี่ยนะคะ ว่าเป็นพวกหน้าเดิมๆ และไม่ต้องการการปรองดองนะคะ อาจารย์จะชี้แจงยังไงดีคะ
คือ คือคนไทยเนี่ย ที่ที่จะยืนสู้อย่างอย่างไม่หยุดเนี่ยมันน้อย
ค่ะ
นะฮะ ก็หน้าเดิมนี่ก็ใช่ว่าผมเพราะผมสอบมากับมือผมรู้ว่าคุณทำอะไรมาบ้าง
อืม ค่ะ
นะฮะนี่ข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่า ทำไปทำไมใช่ไหม
อืม
ให้ข้อที่สองคุณทักษิณว่าไงนะ
คุณทักษิณบอกว่าเป็นพวกหน้าเดิมๆ แล้วก็เป็นพวกที่ไม่ต้องการการปรองดองนะคะ
เออ การปองดองคืออะไรฮะการปองดองถ้า
อืม
ถ้าเป็นเรื่องเหลืองกับแดงเลิกทะเลาะกันเนี่ยนิรโทษซะผมไม่ค้านนะ
อืม ค่ะ
หรือถ้าเป็นเรื่องไปตัดสิทธิทางการเมืองของนักการเมืองเขาโดยเขาไม่ได้ทำผิดเนี่ยผมไม่ค้านนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าการปองดองหมายถึงว่า ให้คนอย่างคุณที่ทำผิดเนี่ยแล้วสามารถนิรโทษได้โดย
อืม
คนอื่นเนี่ยเขาคอร์รัปชันติดคุกหมดเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ใช่การปองดองอันนี้คือกฎหมู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ประกาศตรงนี้เลยผมไม่ยอม
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์
แล้วถ้าถ้า
ค่ะ
ถ้าใครไปร่วมมือด้วยเป็นน้องเป็นอะไรแล้วไปร่วมทุกหุ้นด้วยเนี่ยเป็นหญิงเป็นชายไม่สำคัญ
อืม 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 ค่ะ อาจารย์คะสุดท้ายเนี่ยนะคะ คิดว่าขั้นตอนการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่คะ
ก็เป็นเรื่องที่ถ้าพวกผมดำเนินการไปไปกล่าวโทษกับอธิบดีสอบสวนคดีพิเศษหรืออัยการสูงสุดเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่สื่อต้องต้องไปถามทางโน้นดูว่าเขาจะทำไม่ทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะเรื่องเรื่องมันชัดว่าศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยแล้วแล้วคุณยังมีอะไรต้องสอบสวนอยู่อีก
อืม ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันไปทางโน้นแล้วถ้าเขาถ้าเขาไม่ยอมขยับผมก็ต้องไปปปชให้
อืม
ให้กล่าวหาเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฎหมายต้องเป็นกฎหมายที่ดีอะไรนั้นมันกำเริบกันหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามาอ้างความเป็นหญิงเป็นชายอะไรผมไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
ศาล
ค่ะ
ถามคุณระดมหน่อย
ค่ะ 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 เอาละค่ะ
ศาลตัดสิน
อาจารย์แก้วสรรค่ะ
ไม่ศาลตัดสินจำคุกจำเลยหญิงเนี่ยถือว่ารังแกผู้หญิงไหม
อืม <laughs> อาจารย์คิดว่ารังแกไหมล่ะคะ
ให้คุณตอบผมมาดิ
อืม ก็แล้วแต่คำวินิจ
ก็แค่นั้นเอง
ถ้าเป็นคำพิพากษาของศาล
อย่าอย่าเอาความเป็นเพศหญิงมาใช้
ค่ะ
บ้านเมืองต้องการความถูกต้อง
อืม
โอเคนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ชัดเจนค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นอาจารย์แก้วสรร อติโพธินะคะแกนนำกลุ่มเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะตอน สิบโมงครึ่งที่สภาก็คงจะมีการแถลงข่าวกันออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะคงจะมีความชัดเจนนะคะในความเคลื่อนไหวในประเด็นนี้นะคะรอติดตามกันกับกระแสข่าวและความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้ค่ะก็ชัดเจนกันไปนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันดิฉันบุรดมจิตดอนนะคะและทีมข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก